เมืองต้นแคน แดนยางพารา ตระการตาบุญบั้งไฟ น้ำพุใสบาดาลดี สวยโสภีกุดทะเลสวน ชวนรื่นรมย์ลำตะโคง เกาะมูลหลงหาดปากตาด ประวัติศาสตร์เมืองโบราณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่เลขที่ สองสามสี่ บ้านอนามัย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง จัดตั้งศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน ณ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง บริหารงานโดย นางสาวภัทรวดีรอบแคว้น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ปรับบทบาทภารกิจ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หรือการเรียนรู้รูปแบบอื่นตามความสนใจของผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และยกระดับการศึกษาของประชาชนในอำเภอแคนดง ให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีสมรรถนะพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นคนดี มีวินัย รู้จักสิทธิ ควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ ภูมิใจและตระหนักในความสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง พัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถในการใช้สื่อและนวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต จนวิธีการจัดกระบวนการการเรียนรู้ และการวัดผลประเมินผลที่มีคุณภาพ และมาตรฐานสอดคล้องกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ และสภาวะการพัฒนาประเทศ ในด้านการศึกษา เพื่อคุณวุฒิตามระดับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าร้อยสิบเก้า คน แยกเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สองร้อยเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองร้อยแปดสิบสอง คน จำแนกเป็นชายจำนวน สามร้อยสอง คน จำแนกเป็นหญิงจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้นจำนวน ห้าร้อยสิบเก้า คน มีนักศึกษาเข้าวัดผลประเมินผลปลายภาคเรียนจำนวน สามร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ สองจุดสี่สอง มีจำนวนนักศึกษาไม่เข้าวัดผลประเมินผลปลายภาคเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สาเหตุที่นักศึกษาไม่สามารถเข้าวัดผลประเมินผลปลายภาค จำแนกดังนี้ ลางานไม่ได้ คิดเป็นร้อยละ สิบหก ย้ายถิ่นฐานตามครอบครัว ไม่สะดวกเดินทางกลับมาสอบ คิดเป็นร้อยละ ห้า ประสบอุบัติเหตุไม่สะดวกในการเดินทาง คิดเป็นร้อยละ สอง ติดต่อไม่ได้ คิดเป็นร้อยละ สิบห้า มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบสี่ คน แยกเป็นระดับการศึกษาดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบสาม คน มีนักศึกษาที่จะจบการศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดแปดหก มีนักศึกษาที่ไม่จบการศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามรายชื่อผู้คาดว่าจะจบจำนวน ยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่งสาม สาเหตุที่ไม่จบการศึกษา ดังนี้ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต คิดเป็นร้อยละ สองจุดเจ็ด ไม่ครบหลักสูตร คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ไม่เข้ารับการทดสอบระดับชาติ คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดห้าหนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน สี่ โครงการ อาทิเช่น โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบ เอ็น เน็ต โครงการสร้างจิตสำนึกปกป้องสถาบันชาติศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการปรับพื้นฐานเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบปลายภาคเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่องในแต่ละระดับการศึกษาเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของหลักสูตร อันนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนทั้งสามระดับ คือระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสภาพสอดคล้องตามบริบทของพื้นที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ให้ความสำคัญกับการจัดการฝึกอาชีพให้กับประชาชนระดับฐานราก ในเขตอำเภอแคนดง ประกอบด้วยกลุ่มเป้าหมายผู้ด้อย ผู้พลาด ผู้ขาดโอกาส ให้ได้รับการพัฒนาสมรรถนะและทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อการมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยใช้หลักสูตรการพัฒนาทักษะอาชีพระยะสั้น เพื่อให้ผู้ผ่านการฝึกอบรมได้รับความรู้ ความสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ สร้างอาชีพ พัฒนาอาชีพ เพิ่มรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างมูลค่าเพิ่ม และพัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน นอกจากนี้ยังเน้นการจัดการศึกษาใช้หลักสูตรอาชีพเป็นฐานในฐานหลักสูตรกลุ่มอาชีพได้แก่ กลุ่มอาชีพด้านเกษตรกรรม หลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านอุตสาหกรรม หลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านพาณิชยกรรม และบริการ หลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ และหลักสูตรกลุ่มอาชีพเฉพาะทาง ตลอดจนเน้นหลักสูตรการพัฒนาอาชีพ Upskill และ New Skill ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและตลาดแรงงาน เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลและยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์ข้อที่ สาม ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เป้าหมายเพื่อพัฒนาคนและสังคมให้เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งของประเทศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง จัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับประชาชนอำเภอแคนดง รวมกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน ดังนี้หมด สิบแปด กลุ่ม สิบแปด หลักสูตร ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละร้อย งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส หนึ่ง ถึง สอง ยอดที่ได้รับการจัดสรร หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสาม บาท ยอดเบิกจ่ายณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้าแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แปดสิบสาม สตางค์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดห้าหก ยอดคงเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท สิบเจ็ด สตางค์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ขอบคุณค่ะ